Test test สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขค่ะวันนี้นะคะ
รอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ
เราก็จะมา ร้องเพลงหนูลูกไผ่นั่นเองค่ะ
มาร้องเพลงของใครคะ
สดสดนะ
เตะ
มีออกมีออกมีออก มีออก
โอเคค่ะ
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 ไปเพลงมา
โอเคค่ะไปเชิญรับชมเลย
ไป โยก โยกไปเดียว
ตื่นเช้าขึ้นมาอีแม่ก้มหน้าใส่มือถือ อีพ่อกะเฮ็ดคือคือเล่นมือถือนั่งอยู่หน้าบ้าน เล่นเฟซแชทไลน์บ่สนใจการงานจนว่าหนูนั้นบ่ได้กินข้าวเช้าไปโรงเรียน อีแม่โพดอยู่นำนำว่าโสดเพิ่นเด้ค่ะ อีพ่อเพิ่นว่าโสดสนิทบ่มีไผอีหลาเลยงงจักเป็นลูกผู้ใด หรือบองไม่ไพ่ให้กำเนิดหนูมา มีใครหูแล้ว โสดโสดโสด เป็นไทยโพดว่าโสดตัวคนในเฟซ เออ อยากถามปู่ย่าตายายว่าหนูลูกใครบอกแน่ได้บ่ คนเป็นไงให้พอเพิ่นว่าโสดหนูเลยสงสัยคันแม่นซุมเจ้าโสดแล้วหนูที่เป็นลูกผู้ใด มันอุกอังใจสิเอิ้นแม่ไผว่าแม่ฉันบ่ แม่ แม่จ๋าแม่ ไป โสดโสดโสดแม่ใครโสด หนูปวดหัวที่ตัวให้ว่าเธอเฟซมันน่าสมเพชบ่ฮู้ว่าหนูเป็นลูกผู้ใดมาโสดโสดโสดแม่คอยโพดว่าคนในไลน์อีพ่อคนใจเห็นฮะ ตัวคนในเฟซหนูปวดหัวคนที่ตัวให้ว่าเธอเฟซมันน่าสมเพช เจ็บท้ายเลยสิ ขอบคุณค่ะอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยดูถ้าจบด้วยนะ
เออ
ฝากติดตาม เอ็มวี ใหม่ด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นเพลงน้องไอเดียแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ไปซื้อของเล่นกัน
ไอเดียบ๊ายบายก่อน ไอเดียบ๊ายบายก่อน
โอ้ ย
พี่ใหม่
โอ้ย
บ๊ายบาย